ทางด้านผู้ตรวจการแผ่นดิน เยี่ยมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพจังหวัดตราด ย้ำเรียนฟรีมีงานทำจริงค่ะ นายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ พร้อมด้วยนางสาวปิยพร กิติเวชผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบหน้าที่ของรัฐ ลงพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อติดตามและตรวจเยี่ยม การดำเนินงานโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ในฐานะประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ ร่วมหารือ พร้อมด้วยผู้แทนจากกว่า 20 หน่วยงาน และนางสาวลัคนารุ่งเรือง ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 33 ตราด ร่วมประชุม และลงพื้นที่เยี่ยมชมการทำงานจริงของผู้ผ่านการอบรมที่ร้าน SMD Motor นายสมศักดิ์ได้กล่าวนะคะว่าโครงการนี้ถือเป็นการสร้างโอกาสที่แท้จริงให้แก่เยาวชน โดยเฉพาะผู้ที่มีข้อจำกัดด้านฐานะทางครอบครัวค่ะ เนื่องจากการใช้เวลาอบรมเพียง 3-6 เดือน ก็สามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทันที อีกทั้งยังมีเงินสงเคราะห์สนับสนุนระหว่างการอบรม เพื่อไม่ให้เด็กต้องเสียโอกาสด้านอาชีพ จากสถิติการดำเนินโครงการระหว่างปี 2563 ถึง 2567 มีผู้เข้าร่วมกว่า 6,000 คนทั่วประเทศ และกว่า70%มีงานทำจริงหลังจบหลักสูตร สะท้อนให้เห็นว่าเป็นโครงการที่จับต้องได้ และได้รับความเชื่อมั่นจากสถานประกอบการ ขณะที่จังหวัดตราดปีที่ผ่านมาค่ะ มีเยาวชน 30 คนจบการอบรม และทั้งหมดนะคะก็ได้รับการบรรจุทำงานมีรายได้ที่มั่นคงนอกจากการพัฒนาทักษะอาชีพแล้วค่ะ โครงการยังมอบสิทธิประโยชน์ที่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว อย่างเช่น พักฟรีกินฟรีเรียนฟรีมีเบี้ยเลี้ยง และเงินสงเคราะห์ 3,000 บาทต่อครอบครัวในระหว่างอบรม ทำให้ผู้เข้าร่วมมีความมั่นใจ และพร้อมเดินหน้าสู่การทำงานได้อย่างเต็มที่ การลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ คณะผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้พบกับเยาวชนที่สำเร็จการอบรมและก็ปัจจุบันนะคะมีรายได้เดือนละกว่า 9,500 บาท ถือเป็นความสำเร็จที่ตอกย้ำว่าโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ ไม่เพียงสร้างทักษะที่จำเป็นต่อการทำงาน แต่ยังเปิดประตูสู่อนาคตที่มั่นคง และเป็นแรงบันดาลใจแก่เยาวชนไทยทั่วประเทศ ให้ก้าวสู่ชีวิตที่มีคุณค่าและมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้เนี่ยทางคณะผู้บริหารส่วนกลางร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดตราดก็เลยได้นำน้องที่ผ่าน การฝึกอบรมมาส่งมอบให้กับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด SMD Motor ทางตราด ซึ่งเป็นหน่วยที่รับน้องที่ผ่านการจบการฝึกอบรมเข้าทำงาน ก็ เป็นความประทับใจเป็นตัวอย่างที่ดีน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับ ท่านผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนในปีต่อๆไป ที่จบการศึกษาภาคบังคับจบม.3 แล้วไม่ได้เรียนต่อและมีความจำเป็นต้องเข้าสู่ตลาดแรงงาน จะได้สมัครเข้าฝึกอบรม เพิ่มทักษะด้านอาชีพตามโครงการนี้ณสถาบัน พัฒนาฝีมือแรงงาน 33 ตราด เมื่อผ่านการฝึกอบรมก็จะมีการจัดหาตำแหน่งงานว่าง รองรับ น้องๆก็จะได้มีอาชีพสุจริต มีรายได้ ในฐานะแรงงานมีฝีมือในการเลี้ยงครอบครัวช่วยเหลือครอบครัวต่อไป